ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยค่ะณศูนย์พัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนายเปโตรสวาแลนเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเดินทางเยือนจังหวัดจันทบุรีค่ะในระหว่างการเยือนครั้งนี้คณะเอกอัครราชทูตได้เข้าชมศูนย์พัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งนำโดยนายหิรัญบำรุงพันธ์นักวิชาการประมงโดยมีการเยี่ยมชมโครงการสำคัญต่างๆภายในศูนย์เช่นโรงเรือนอนุบาลพันธุ์ปลาหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบนศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนร้านค้าสวัสดิการสิริพัฒนพันธ์การเยี่ยมชมครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสมาพันธรัฐสวิส อีกทั้งยังช่วยประชาสัมพันธ์ศักยภาพด้านการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดจันทบุรีต่อสายตานานาชาติค่ะ